สวัสดีค่ะ แต่งหน้าให้น้องสาวไปรำเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อสิไปล่ำจากบ่ทันได้ฮอดซ้อมพี่น้อง
ยายกรนะนี่ เพิ่นมีช่องยา ช่อง YouTube อยู่เด้อนี่
ช่องยายสอนยายกรมีอยู่นี่บ่ได้ได้
น้องสาวข่อยสิไปล่ำตากแดดจักหน่อยนี่ เพิ่นเลยอยากสวยพี่น้อง ก็เลยจะแตะโปะแป้งให้หนาๆก่อน แดดจังสิบ่เผาคน แต่งขึ้นกับงามตลอดก่อน เขามีช่อง YouTube ด้วยนะ ช่องยายสอนยายก่อน ทรงผมเพิ่นก็ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ แต่งหน้าแล้วก็ไปได้เลยสิบ้านได้ซ้อมล่ำอยู่ เดี๋ยวยายพาไปเบิ่งที่วัดพุ่นแหละ เพราะว่ายายไม่ได้รำไม่มีใครถ่ายให้ ตอนนี้ เขาไปรออยู่วัดกันแล้วเด้อพี่น้องเลย
ย่างเขาจะเอาไปอยู่วันนี้เตียใต้ ยายแต่ให้ดูย่างบ่
นะ
ยายแต่จะดูย่างบ่วันนี้เตียใต้
ดูยาง
มองนั่นน่ะ
แต่งผมให้คนงามค่ะ เขาจะไปรำ แต่งตัวให้นางรำนะคะ FC ตอนนี้นะคะ ได้ไปได้รำดอกเด้อยายสิไปถ่ายคลิป เพราะว่า ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ อยากล่ำจนว่าได้นี่ชุดยายแต่งามนำผ้าไหมสีแบบนี้งามจนว่าแต่มันใส่ได้อะให้ใส่ตีมันใส่บ่ได้
สุดตัดบ่
เออที่สติตัดให้นั่นน่ะ สวยจะตาย
สีหยัง
ผ้าไหมสีนี่แหละเนาะ สติตัดให้สองผืนนั่นน่ะ จ้างสติตัดให้ผืนละ250ค่าจ้าง
ออกแบบเองเลย
ออกแบบเอง ตัดอยู่ตลาดมีแต่1,500 1,600ซื้อของให้หมดทุกอย่างสันติ เห็นไหมยังไม่ได้ไปเลยสวย
นั่นละ 300
ยังไม่ได้แต่งเรียบร้อยเลยสวยแล้ว FC เดี๋ยวไปยกเครื่องสำอางมาก่อน เดี๋ยวก่อนจะแปลงโฉมแล้ว รับรองว่าเด่นกว่าเพื่อนในนั้นน่ะ ถ้าเขาถามหาคนแต่งก็บอกให้เขามาเลยเด้อนี่ สร้างกินข้าวอิ่มใหม่ๆเด้อพี่น้องท้องข่อยก็บ่มีเอวข่อยก็บ่มี
คนมาซื้อหยังวะยายแกแห้งปีนี้เหรอ
ไป
ก็ถามยายแต้นเลย แก
แก่แล้ว
มากนั่งกินอะไรกินข้าว
ไปถาม
ซื้ออย่างเนาะซื้อบ่ได้อ่านซื้อ
แก่แห้งแล้วเนาะกับคนเฒ่ามันบ่แม่นเด็กน้อย เขาจะมีชีวิตอยู่ก็ดีละตัวเขาเสียไปเผาถิ่มเพราะแห้งนะ โอ้ยสร้างคิดได้เนาะมุโต เขาเสียไปตีถิ่มมือใดบัทันหูอยู่
60ไปเขา70
เออสิ70เพราะแห้งน่ะ ได้ขนาดนี้ก็บุญหัวแล้ว เขาจะไปเผาถิ่มแล้วเนาะ
67หรอแม่นหรอ67หรอ
อีก2-3 เดือนวันที่19มิถุนาก็67แล้ว เขาจะไปจีถิ่มไปแห้งน่ะ อยู่เลยจักปี ที่บ้านแต่ของเลยเลยโอ้ยที่ไหนเลยเลิก
เอออยู่ดอกอันนี้ก็ยังว่าเว้าเฒ่าเบิดทุกคนและล่ะ ได้ก็กินเงินเดือนคือกัน
มันมีผู้ใดอยู่คำป่ากับน้อง FC สวัสดีค่ะ แก่ทุกคนตายทุกคนเขาว่า สิตายเร็วตายช้าแค่นั้นแหละ แต่งโตให้น้องสาวจ้ะ
ก็อยากมากเลยนะ
สร้างเขาใหญ่ตัวมันแล้ว
มันหาสิ่งบ่เห็นเลย
ตัวใหญ่นำหลับตาลง
อืม
หลับตาลง สวัสดี FC ทั้งหลายเด้อ นี่เด้มาสิฮอดล่ะคือนุ่งสินเหียนคักแท้ ป๊าดนุ่งให้มันยาวๆได้ก็ได้ดอกสินนั่น สิบ่ฮ้อนแดดบ่นุ่งสินเหียนคักแท้
306บ่ถือ
โอ้ยไม่ได้ซื้อนอนเฝ้าเลขอยู่พี่น้องออกสามโตตรงๆดูแล้วรถได้เนาะ
603 306ฮะต้องใส่ถุงเท้าเอาถอดคือซะคือยังนุ่งสินคืนเนี่ย
เอาขึ้นนุ่งสินสั่น
โอ้โหสินุ่งจังได
ก็นุ่งยาวๆมันหลากพื้นไปแล้วเห็นแต่ดีฮ้อนแดดสิตายพี่นุ่งยังเหียนแท้
นุ่งไปสั่นก่อน โอ้ไหลสดอีกต่างหาก สวย
บ่สวยสิเอิ้นมาติ
ใจนี่ผิดบ่ผิดบ่อยู่ใจนี่
ฮะ เชื่อไหมไอเนี่ย ถ้ามีคนถ่ายให้ก็จะลำด้วยเหมือนกัน แต่บังเอิญมันไม่มีใครถ่ายให้
อันนี้ไอ้คนน้อยๆทายหัน
โอ้บ่ได้ดอก
ถือกล้องรุดบ่
บ่ได้บ่ได้กล้องสองเครื่องบ่ได้ดอกแย่งถือดอก ถ่ายเป็นแดงใด สิเป็นไรให้ FC เบิ่งงามๆ FC เห็นบ่นี่ กำลังลงมือ จะทำจมูกให้ยายกรด้วย
ถอดเกิบมานั่งที่ละถอดรองเท้ามานั่งเร็วข้างใน
บ่ มานั่ง
เป็นหยัง
ผ่านนั่ง
ก็จะนั่งแต่งหน้าคือกันจ้า
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่างแต่งหน้าส่วนตัวเด้อค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
action เหรอ action เหรอ
จะไปลงเรียวเหรอคะ
ค่ะ
คิดชั่วโมงละ 50 บาทนะคะ
น นานๆจะอยู่บ้านทีนะคะ ปีละครั้งนะคะถึงจะกลับ
มา ถ่ายทุกวันก็ได้นะไม่หวงลิขสิทธิ์นะ ถ้าอยาก ได้ก็มาถ่ายได้ จะได้ผ่านเร็วๆ
จ้ามีเวลามาถ่ายไหมคะ
ไม่รู้คุณสิ ถ่ายเยอะๆเราไปตัดต่อวันละคลิปวันละคลิป
คิดคิวอยู่บ่ยายยายน้อยๆบ่
เขียน
โอ้ยงามงามคนงาม เบอร์ วันนี้งามอีกแล้ว
โดนๆงามเท่านึงแม่นบ่
สวัสดี FC เด้อมาจะไว้
ปีละครั้ง
โอ้ย
ทั้งพี่ทั้งนี้บ่ได้เว้านำ
เดี๋ยวไปงามอีกตอนเมษาบ่โอ้โหเดือนหน้าอีก
ปีละครั้ง
เมษาอีกเต้นชโลบบ่
เมษาเต้นบาสโลบที่ไหน
โรงเรียน
เต้นด้วยเด้อ
อ๋อ
เต้นเลย
โอ้บ่ได้อยู่นี่ว่า
ไปใส่
เสียใจด้วยไปเชียงใหม่แล้ว
บอกไปเที่ยวบอก
อ๋อ จอดรถไว้ไปเที่ยว
เออ เจอไม่ได้เจอน้องติวเตอร์ด้วยนะเนี่ย วันที่6ก็เดินสายแล้วจ้า
ไปมาฮะ
ไปเองค่ะ แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นค่ะ ไปล่องเรือสำราญจ้า
เบอร์
จะไปตึกใบหยกด้วยจ้า
เบอร์
โอ้
จองตั๋วเรียบร้อยแล้วจ้า วันที่16เดินทางแล้วค่ะ
16วันที่ 6
โอ้ยวันที่ 6ที่6ก็ยาวถึงเชียงใหม่เลยจ้า
เอาก็6 เขาก็จะมาวันนั้นน่ะตอนกลางคืนเธอไปตอนไหน
ใครมา
ก็ไอเด็ดเขาพูดกันนี่
ใครมา ใครมาวะ
ค่ะสวัสดี
อืม
ใครมา
6 เมษายนนั่นแหละ
โอ้ยไม่เกี่ยวกัน
เธอไปก่อน
ฉันไปแล้ว
ไปตอนเช้าเหรอ
ไปตอนเย็น ไปตอนกลางคืน ที่6เดินทางแล้ว ตอนเย็น เขามาตอนเว้นโมเมนต์บอก
ไม่รู้เหมือนกันตอนไหน
ไม่รู้ เดินสายแล้ว ไปหากินข้างนอกบ้านแล้วต่อไปนี้ งานข่อยก็สิเน่าอีกแล้วนี่ FC กำลังมาอยู่เฮือนเฮือนก็สิเน่าอีกแล้ว